เอ้า
อ่ะทุกคนคะช่วยดูหน่อยค่ะรองเท้าคู่นี้สีอะไรคะ
สีคล้ายๆลูกว่าเห็นไหม
แม่ว่าสีอะไร
กูว่าสีม่วง
จบ เอเอสีอะไร
คู่นี้เห็นแม่ใส่สีน้ำเงินนะ
นี่ไง
ไม่ใช่สีน้ำเงินนะไอ้สีมันมีอีกคู่นึง
อ่ะ กูต้องไปไหนดีวะเนี่ยเดี๋ยวก่อน ไปเช็คสายตาแล้วแหละ
มึงเนี่ย
ทำไมแม่คิดว่ามันเป็นสีม่วงอ่ะ
อืมมึงถามใครที่เนี่ยเขาก็ว่าสีม่วงกันตั้งนาน ไม่มึงอะสีน้ำเงินแหกกระแทงคนเดียวอะ
กูผิดอีกแล้วอ่ะ ใครก็ได้ช่วยกูด้วย
โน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 ไปเอารองเท้าคู่โนนมาที่โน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 คู่ล่างคู่ล่างอีกคู่
กูไหนอ่ะ กูไหน กูลางกูไหนอ่ะ กูนี้เหรอ
ไม่ใช่
กูไหนอ่ะ กูไหนอ่ะ กูไหน อ่ะอ่ะที่คู่ไหนโอ้ยตายแล้วคุยกับแม่ไม่ได้แล้วล่ะเราคงคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วแม่เนี่ย อ่ะ คู่ไหนอ่ะคู่ไหนอ่ะ
นี่ดำ
อ่ะนะดำ อันเนี้ยอันเนี้ยคู่เดียวกันอ่ะสีม่วงอีกมันสีน้ำเงินน่ะ
นี่ม่วง ม่วง เงินเหี้ยอะไรวะ
หนู อ่ะแล้วสีอะไรอ่ะอ่ะ เอออันนี้สีอะไร อันนี้สีอะไร
สีดำก็แดง
อ่าดำก็แดงอันเนี้ยสีส้ม
ไม่รู้กูเรียกแดงอ่ะ
อ่าแดงก็แดง ตกลงคู่นั้นสีอะไรเมื่อกี้เนี่ย
สีม่วง
เอาไงดีอ่ะ โอ้ย แม่หาคู่ไหนอ่ะ
ไม่มีวะสีน้ำเงินของมึงไม่มีวะ
อ๋อสีน้ำเงินไม่มีแล้ว
ไม่มี
แล้วเนี่ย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 สีอะไรเนี่ยเนี่ย
อ่า
นี่สีอะไร
ไม่ใช่น้ำเงินนัก
เดี๋ยว มีที่สีน้ำเงินมี
ไม่เห็นมี
ก็คู่นั้นแหละ
ไม่ใช่
แล้วนี่สีอะไรอ่ะ
อืมเดี๋ยว
นี่สีอะไรอ่ะ เอออ่ะสีอะไรอ่ะ
เดี๋ยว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 
แม่ว่าสีอะไร
ไม่มี